สร้างธุรกิจออนไลน์ในยุคนี้ ต้นทุนที่ต้องมีคือความกล้า บางคนอยากมีธุรกิจเป็นของตัวเอง แต่ชอบอ้างว่าไม่มีทุน ไม่มีเงิน ไม่มี connection ผมอยากบอกว่าต้นทุนเหล่านั้นเอาไว้หลังสุดเลยครับ สิ่งแรกที่สำคัญที่คุณต้องมีคือ ความกล้า กล้าที่จะคิด กล้าที่จะลงมือทำเดี๋ยวทุกอย่างจะตามมาเอง ยุคนี้มีโซเชียลมีเดียมากมาย ให้เราเลือกใช้แบบฟรีๆ มีหลายคนที่เริ่มต้นธุรกิจออนไลน์จากไม่มีเงิน ไม่มีทุน ไม่มี connection ที่สำคัญไม่มีความรู้เรื่องออนไลน์เลย แต่เริ่มต้นจากกล้าคิดและลงมือทำทุกอย่างก็ค่อยๆ ตามมาเรื่อยๆ เริ่มเป็นที่รู้จัก เริ่มมีรายได้ เริ่มมี connection อยากมีชีวิตแบบใหม่ อย่าทำอะไรแบบเดิมๆ ลุยเลยครับ พ่อแม่อายุมากขึ้นทุกวัน เดี๋ยวจะอยู่ไม่ถึงวันที่เราประสบความสำเร็จ เป็นกำลังใจให้ทุกคนครับ